ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ชุดจับวินเลขหลุดฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาของลูกแก้วพาปัง วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางชุดจับวินเลขหลุดฮานอยมัดรวม และลาวพัฒนางวดนี้ หก สาม ศูนย์ สอง แปด ชอบเลขตัวไหนจับวินตามชอบนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ